กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะรับฟังกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับลุงภูก็จะมาอัปเดตงานของทางลุงพลป้าแต๋นกันนะครับ ล่าสุดพี่อุ๊บวิริยะนะครับอีกแล้วนะครับ ได้รับงานพรีเซนเตอร์และรีวิวสินค้านะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายยี่ห้อลูทีนแซดนะครับ ซึ่งทางลุงพลป้าแต๋นเนี่ยได้นั่งเครื่องบินด่วนมาถึงกรุงเทพเลยนะครับ เพื่อมาถ่ายงานพรีเซนเตอร์อาหารเสริมตัวนี้ สถานที่ถ่ายทำนะครับก็คือที่ร้านเสื้อผ้าของมาดามปัดนะครับ สหายของพี่อุ๊บวิริยะนั่นเองนะครับ สถานที่ก็คือซอยนวมินทร์ซอย 2 นะครับ พูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตายี่ห้อลูทีนแซดนะครับนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งรายละเอียดการสั่งซื้อเนี่ยมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในเพจของลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะครับ ยังไงเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ มาซื้อกันเยอะๆนะครับ เพราะทางลุงพลป้าแต๋นจะได้มีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ลุงภูก็ขอเชียร์และสนับสนุนด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ อาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการทานอาหารเสริมเนี่ยก็อย่าไปคาดหวังว่าจะเป็นการรักษานะครับ เพราะว่าเป็นแค่การบำรุงเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลูทีนแซดด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารเนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Phukabert Channel นะครับ
หมายเลข 1ไข่มุก
ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เด็กหญิงปรียาวันเมฆสาร